สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้จะพามาดูกล้วยหอมเขียวใหญ่ หูใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากใหญ่มาก ลูกยาวประมาณสักกี่นิ้วคะเนี่ย6 นิ้วได้ไหม เส้นรอบวงนี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดานะ ประมาณ2 นิ้วน่ะ ถ้าเส้นรอบวงเนาะยาวประมาณ6 นิ้วน่ะ แล้วหวีนึงน่ะกี่ลูกเนี่ย แม่นะคะมานับหน่อยค่ะ กี่ลูกเนี่ยโอ้เอฟนี่เอาหวีใหญ่เนี่ยค่ะ
จ้ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 22 23
ใหญ่มาก นี่ค่ะ
23
เอาหวีหนึ่ง23 ลูกนะคะท่านผู้ชมค่ะ23 ลูกนะเครือหนึ่งอ่ะมีประมาณ10 11 หวีเนาะ ใช่ไหมฮะ
11 หวี
ประมาณ11 หวีทั้งตีนเต่านี่แหละอุ้ยเลี้ยงได้งามปลูกได้งามจริงๆค่ะเนี่ยเขาบอกก็ตอนแรกเขาก็ได้อะไรนะมาหน่อหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้ขยายเต็มสวนเลยค่ะ
จ้า
ออกลูกออกหลานเต็มเลยเนี่ยโอ้ยอ่อนซอนอ่อนซอนมากๆเลยเห็นไหมคะใครอยากได้พันธุ์มีหน่อขายไหมคะ ใครอยากได้พันธุ์มีหน่อขายไหมบอกมาเลย ประชาสัมพันธ์ให้ติดต่อ 081-260-3858 นะคะ ถ้าใครสนใจ อ่อนซอนมากๆอ่อนซอนมากๆเนี่ยเห็นไหมคะเครือเดียวนะคะ11 หวีเนี่ยแล้วลูกซื้อเนี่ย ยาว6 นิ้วประมาณ6 นิ้วโอ้โหจุใจเลยนะคะ โอเคโอเคค่ะ นะใครสนใจนะอย่าลืมนะคะติดต่อเบอร์นี่เอาจับมาแล้วดูอุ้มสิคะโอ้เห็นไหมคะอุ้มเนี่ยดูสิเนี่ยใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเนี่ย23 ลูกนะคะ นี่โอ้ยสองมือโอบเลยค่ะ เนี่ยเจ้าของเอาดูเจ้าของนี่เจ้าของนี่โอ้ยเห็นไหมปลูกกล้วยได้งามมากเลยค่ะ1 เครือมี11 หวี1 หวีมี23 ลูกค่ะแล้วลูกเนี่ยแต่ละลูกเห็นไหมความยาวประมาณ6 นิ้วอะ เส้นรอบวงก็ประมาณ2 นิ้วเลยค่ะโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากโอ้เพราะนั้นคลิปนี้ใครชอบใครสนใจหน่อนะคะอย่าลืม ติดต่อนะคะ 081-260-3858 ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ